ทดสเตอร์ยังไงให้เหมาะกับตัวคุณ หากว่าคุณเน้นการใช้งานเฉพาะในเมือง มีน้ำหนักตัวมากกว่าปกติ หรือว่าบรรทุกของหนักอยู่เป็นประจำนั้น ก็จะต้องทดสเตอร์หลังให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้รถมีรอบเครื่องยนต์ที่สูงมากกว่าเดิม ในความเร็วที่เท่าเดิมค่ะ และในทางกลับกัน หากคุณเน้นการเดินทางท่องเที่ยวออกทริปเป็นหลัก ขับขี่เดินทางคนเดียว ถ้าต้องการเน้นให้รอบเครื่องต่ำลงกว่าเดิมอีกเล็กน้อย เพื่อเป็นการถนอมเครื่องยนต์ เพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางนาน ก็ให้ทดสเตอร์หลังลดลงกว่าเดิมอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟันก่อน โดยการคำนวณเอาจำนวนฟันของสเตอร์หลังมาหารสเตอร์หน้า และหลีกเลี่ยงจำนวนผลลัพธ์ที่ลงตัวนะคะ และหลังจากนั้นก็ทดลองขับขี่ไปสักระยะ ถ้ายังไม่พอใจก็ให้เปลี่ยนค่าใหม่จนได้ค่าที่ลงตัวค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้จำค่าของสเตอร์ที่เหมาะสมกับตัวเองไว้ด้วย เพื่อเวลาเปลี่ยนใหม่จะได้มีค่าทดสเตอร์หน้าหลังที่เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของตัวคุณเองค่ะ ขอหัวใจอีก หนึ่งหมื่น ดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงการทดสเตอร์อีกค่ะ